กลับเข้าสู่กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆได้เข้าห้องน้ำและดื่มน้ำทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ในกิจกรรมนี้นะคะ อย่างแรกเลยคุณครูแพรวนะคะ อยากให้เด็กๆได้สังเกตนะคะ ในรอบๆห้องของเรานะคะว่ามี อ่ามีอะไรอยู่บ้าง มีสิ่งใดอยู่บ้างนะคะ อ่าเด็กๆ
เด็กๆ เด็กๆบอกว่านะคะ ห้องเด็กๆ มีโต๊ะมีเก้าอี้ด้วยค่ะคุณครูแพรว
โอ้ใช่แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีมุมประสบการณ์ต่างๆด้วยใช่ไหมคะคุณครูแพร
ใช่แล้วค่ะ เอ๊ะแล้วถ้ามีของวางแบบนี้เนี่ย แล้วเวลาเราเคลื่อนไหวเนี่ยจะทำอย่างไรคะคุณครูแพรว
เราจะต้องระมัดระวังนะคะ ไม่ให้ตัวของเรานะคะ โดนสิ่งต่างๆนะคะ เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เอาละค่ะคุณครูแพร เราพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะคุณครูแพรว แต่เอ๊ะถ้าพูดว่าพร้อมแล้วปกติเนี่ยเด็กๆบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ตื่นเต้นนะคะอ่าเราอาจจะต้องมีท่า
อ่า
ดีไหมคะเด็ก
โอ้ได้ยินเสียงตอบกลับมาว่าดีค่ะ
ๆ ดีค่ะอ่ะ คุณครูแพรนะคะก็จะมีท่าพร้อมคำว่าพร้อมแล้วพร้อมแล้วของเราด้วยค่ะอ่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะทำตามคุณครูแพรแล้วนะคะอ่ะเด็กๆลองดูนะคะคุณครูแพรทำอย่างไร
อ่ะเมื่อคุณครูแพรวนะคะ บอกคุณครูแพรว่าพร้อมไหมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไร คุณครูแพรพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
โอ้โห น่ารักมากๆเลย ขออีกหนึ่งครั้งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
คุณครูแพรพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
โอ้โห เด็กๆ น่าจะจำท่าได้แล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะคะ เด็กๆ และคุณครูแพรพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเคลื่อนไหวกันนะคะ เรามาทำข้อตกลงเกี่ยวกับจังหวะของเราก่อนดีกว่าค่ะคุณครูแพร
ดีเลยค่ะคุณครูแพรวเราจะได้รู้ใช่ไหมคะว่าเราต้องเคลื่อนไหวตามจังหวะแบบไหน
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะคุณครูแพรวนะคะ มีเครื่องให้จังหวะมานะคะ คุณครูแพรวนะคะนำกลองมานะคะ มีตัวกลองของเราและก็ไม้ตีนั่นเองค่ะ เด็กๆลองฟังเสียงดูก่อนนะ อ่าเสียงเป็นอย่างไรบ้างคะ อ๋อได้ยินเสียงตอบมามากเลยนะคะว่าโอ้โหเสียงเพราะจังเลยค่ะแล้วคุณครูแพรล่ะคะรู้สึกอย่างไรกับเสียงนี้บ้างคะ
เอ๊คุณครูแพรคิดว่าเสียงนี้เป็นเสียงที่ค่อนข้างที่จะทุ้มและฟังสบายหูมากเลยค่ะคุณครูแพรว
อ่ายอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะเอาล่ะค่ะถ้าหากคุณครูแพรวนะคะเคาะจังหวะ อ่า ถ้าคุณครูแพรวนะคะเคาะจังหวะแบบนี้นะคะเราควรเคลื่อนไหวช้าหรือเร็วคะ
เด็กๆตอบว่าเคลื่อนไหวช้าๆตามจังหวะค่ะ
โอ้โหเก่งมากๆเลยค่ะถ้าคุณครูแพรวนะคะเคาะจังหวะแบบนี้ล่ะคะ
โอ้โหเด็กๆบอกว่าเคลื่อนไหวให้เร็วขึ้นตามจังหวะค่ะ
อืม อ่าถ้าเรานะคะเคลื่อนไหวแล้วเราอยากจะหยุดนะคะเราจะต้องเคาะจังหวะแบบไหนคะคุณครูแพร
เราก็จะต้องเคาะสองจังหวะติดกันค่ะ
สองครั้งติดกันเลยใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะสองครั้งติดกันนั่นเองค่ะ
อ่าแบบนี้นะคะ โอ้โหยอดเยี่ยมแล้วใช่ไหมคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาเคลื่อนไหวพื้นฐานกันก่อนนะคะโดยการเคลื่อนไหวอย่างแรกนะคะเราจะเคลื่อนไหวอยู่กับที่นะคะเอ๊ะถ้าเราเคลื่อนไหวอยู่กับที่เนี่ยเราสามารถเดินได้ไหมคะ
โอ้โหเด็กๆตอบว่าเคลื่อนไหวอยู่กับที่ก็ต้องเดินไม่ได้สิคะคุณครูแพรว
ใช่แล้วค่ะเพราะเราอยู่กับที่ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เอาล่ะคุณครูแพรพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
อ่าเด็กๆก็คงจะพร้อมแล้วฟังจังหวะดีๆนะคะ โอ้โหเก่งมากๆเลยค่ะคุณครูปลายทางนะคะสังเกตเด็กๆนะคะว่าสามารถปฏิบัติตามจังหวะได้ตรงจังหวะหรือไม่นะคะ โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยค่ะอ่ะเรามาลองกันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ โอ้โหเก่งมากๆเลยค่ะแต่เอ๊ะเมื่อสักครู่นะคะคุณครูแพรวนะคะได้สังเกตนะว่าเด็กๆเนี่ยบางคนน่ะยืนติดเพื่อนค่ะคุณครูแพร
อ้าวแล้วถ้ายืนติดเพื่อนแบบนี้การเคลื่อนไหวของเราจะสะดวกไหมคะ
โอ้โหสังเกตเห็นเลยว่ามือเนี่ยชนเพื่อนเลยค่ะ
อ่าเคลื่อนไหวไม่สะดวกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำอย่างไรคะคุณครูแพรว
เราจะต้องหาพื้นที่ของตนเองนะคะไม่ให้เรานะคะชนกับเพื่อนหรือสิ่งต่างๆที่อยู่ในห้องค่ะเพราะถ้าหากเราเคลื่อนไหวโดยการที่ว่าเราตัวติดกันเอ้าอย่างนี้เลยถ้าหากเรากางแขนแล้ว เป็นอย่างนี้ปึ๊บเป็นอย่างไรคะก็จะเกิดการบาดเจ็บได้ใช่ไหมคะคุณครูแพร
ใช่แล้วค่ะ ก็จะอาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้ด้วยนะคะ
อ่ะดังนั้นนะคะเราจะมาหาพื้นที่เป็นของตัวเองกันดีกว่าเราจะได้มีพื้นที่ในการทำกิจกรรมนะคะ คุณครูแพรวนะคะจะเคาะจังหวะให้เด็กๆนะคะห้าครั้งนะคะให้เด็กๆหาพื้นที่ของตนเองนะคะโดยระมัดระวังเพื่อนและสิ่งต่างๆด้วยนะคะ คุณครูแพรเดี๋ยวเตรียมหาพื้นที่นะ
ค่ะ
อ่าได้พื้นที่ละทีนี้นะคะคุณครูแพร ขอเคลื่อนไหวอยู่กับที่อีกสักสองครั้งได้ไหมคะ
ได้ค่ะคุณครูแพรว
เอาละเด็กๆตั้งใจฟังจังหวะดีๆนะคะ โอ้โหเก่งกันมากๆเลยค่ะ โอ้โหยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆนะคะตั้งใจกันมากๆเลยต่อมานะคะจะเป็นการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นั่นเองค่ะเด็กๆนะคะสามารถกระโดดไปข้างหน้ากระโดดไปข้างหลังกระโดดไปทางด้านซ้ายหรือกระโดดไปทางด้านขวาก็ได้แต่ต้องระมัดระวังใช่ไหมคะคุณครูแพร
ใช่แล้วค่ะ เวลาเราเคลื่อนไหวนะคะ เคลื่อนที่เราต้องคอยสังเกตเพื่อนๆรอบข้างด้วยนะคะ ว่าจะชนเพื่อนๆหรือเปล่า
โอ้โหเก่งมากๆเลยค่ะเรามา เริ่มกันเลยดีไหมคะ
ดีเลยค่ะ
โอ้โหคุณครูแพรคะคุณครูแพรทำท่าทางอะไรคะ
เอ เดี๋ยวให้ลอง เดี๋ยวลองให้เด็กๆนะคะ ลองทายดูว่าคุณครูแพรเนี่ยทำท่าทางอะไรคะ อุ๊ย คุณครูแพรได้ยินมาว่าเด็กๆบอกว่าคุณครูแพรเนี่ยทำท่าทางเป็นผีกองกอยหรือเปล่าคะเนี่ย
อุยตายแล้วถ้าทำถ้าคุณครูแพรเป็นผีกองกอยคุณครูแพรจะต้องหายันแปะคุณครูแพรไว้แน่ๆเลยเพราะไม่เช่นนั้นอาจจะกระโดดออกนอกห้องเรียนแต่เด็กๆทายถูกไหมคะ
เอ เด็กๆทายไม่ยังไม่ถูกนะคะ เพราะว่าคุณครูแพรเนี่ยทำท่าเป็นจิงโจ้ค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากๆเลยค่ะอ่า โอ้โหคุณครูแพรนะคะเปลี่ยนท่าด้วยในครั้งนี้ทำท่าทางอะไรคะ
อ่า คุณครูแพรนะคะ ตอนนี้เป็น ตำรวจค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ โอ้โห ทีนี้คุณครูแพรทำท่าทางอะไรคะ
ตอนนี้นะคะ เอ๊ะ เด็กๆลองทายสิคะว่าคุณครูแพรเป็นอะไรเอ่ย โอ้โห เด็กๆบอกว่าคุณครูแพรเป็นแมวหรือเปล่า
ใช่ไหมนะ
ไม่ใช่นะคะ คุณครูแพรมีกรงเล็บที่ยาวมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูแพรก็จะเป็นเสือนั่นเองค่ะ
โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวทีนี้นะคะเราจะมาเคลื่อนไหว ต่อไปกันแล้วอ่ะคุณครูแพรรบกวนเชิญข้างๆคุณครูแพรวทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของทีวีหน่อย เก่งมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเคลื่อนไหวเลียนแบบท่าทางของเพื่อนนะคะ แต่เอ๊ะคุณครูแพรคะ เราเคลื่อนไหวกันแค่สองคนได้ไหม ถ้าคุณครูแพรวเนี่ยเป็นคนให้จังหวะ
อย่างนี้ก็ไม่ได้นะสิคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำอย่างไรกันดีคะคุณครูแพรว
นะยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูแพรวได้ เชิญแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ขอเชิญนะคะ คุณครูทัศนีรันแดงนะคะ หรือคุณครูปูคุณครูปูค่ะ
ทางนี้เลยค่ะคุณครูปู
โอ้โหอ่ะ สวัสดีคุณครูหน่อยเร็วค่ะอ่ะสวัสดีค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ คุณครูแพรและคุณครูปูพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้โหยังไม่ค่อยตื่นเต้นเลยขออีกหนึ่งครั้งได้ไหมคะ
ค่ะ คุณครูปูต้องตื่นเต้นตื่นเต้นกว่านี้ดีไหมคะคุณครูปู
อ๋อขอตื่นเต้นอีกนิดนึงนะคะ
<laughs>
อ่ะคุณครูแพรและคุณครูปูพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูแพรวนะคะ จะเคาะให้จังหวะคุณครูแพรและคุณครูปูนะคะ หาพื้นที่ของตนเองนะคะ เพื่อให้สะดวกต่อการเคลื่อนไหวค่ะ อ่า เอาละค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการเคลื่อนไหวเลียนแบบท่าทางของเพื่อนนะคะ ให้คนนึงนะคะเป็นกระจก อีกคนนึงนะคะเป็นคนส่องกระจก ดังนั้นเมื่อคนส่องกระจกนะคะทำท่าทางอย่างไร ภาพสะท้อนนะคะที่ออกมาก็จะต้องเหมือนใช่ไหมคะคุณครูแพร
ใช่แล้วค่ะคุณครูแพรวและคุณครูแพรนะคะก็จะเป็นคนที่ส่องกระจกนั่นเอง ส่วนคุณครูปูก็จะเป็นกระจกให้คุณครูแพรค่ะ
เอาละค่ะ ให้คุณครูทั้งสองนะคะ ตั้งใจฟังจังหวะดีๆนะคะ ถ้าเคาะจังหวะแบบนี้ เราจะต้องเคลื่อนไหวช้าหรือเร็วคะ
ต้องเคลื่อนไหวให้ช้าค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะคุณครูแพร ถ้าคุณครูแพรเคาะจังหวะแบบนี้ล่ะคะ
ก็เคลื่อนไหวให้เร็วขึ้นตามจังหวะค่ะ
ถ้าหากคุณครูแพรเคาะแบบนี้
อ่ะให้หยุดค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะอ่ะ พร้อมแล้วนะคะ โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ ทั้งคนส่องกระจกและภาพสะท้อนนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลย เอาละค่ะ ต่อไปเราจะเปลี่ยนท่าทางกันบ้างใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ คุณครูแพรวนะคะ จะเคาะจังหวะ ห้า ครั้งนะคะ ให้คุณครูปูและคุณครูแพรนะคะ กลับเข้าที่เดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แหมถึงทันด้วยเก่งมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ จะให้คุณครูปลายทางนะคะ ทำกิจกรรมนะคะ โดยการให้เด็กๆนะคะ จับคู่กันค่ะ คนหนึ่งนะคะเป็นคนส่องกระจก อีกคนหนึ่งนะคะ เป็นกระจกและทำท่าทางนะคะ ที่สะท้อนออกมานั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะทำกิจกรรมแล้วนะคะ เราจะมาสรุปกิจกรรมร่วมกันค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆนะคะ เก่งกันทุกคนเลยใช่ไหมคะคุณครูแพร
ใช่แล้วค่ะเด็กๆเก่งกันมากๆเลยแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะคะในการคิดท่าทางต่างๆด้วยค่ะ
โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ แต่ได้ยินเสียงมานะคะว่าเมื่อยจังเลยค่ะคุณครู
โอ้โหเด็กๆเมื่อยกันใช่ไหมคะแล้วเราจะทำยังไงดีคะให้มันหายเมื่อยคะคุณครูแพรว
เราจะมาผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันนะคะ ดีไหมคะคุณครูแพร
ดีค่ะคุณครูแพรวเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวจะให้เด็กๆนะคะหาพื้นที่ของตนเองแล้วก็นั่งลงกับพื้นค่ะ
อ่า อ่าเด็กผู้หญิงนะคะ ถ้าหากใส่กระโปรงนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำกระโปรงคลุมเข่าของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะสะดวกต่อการทำกิจกรรมเนาะ อ่าคุณครูแพรพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย อ่ะเด็กๆบอกว่าเด็กๆพร้อมแล้วค่ะ
เอาละค่ะท่าแรกของเรานะคะ เราเมื่อยขามากเลยค่ะคุณครูแพร
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำอย่างไรดีคะ
เรามานวดขากันดีไหมคะ
ค่ะ
เอาล่ะ เราจะนวดไปข้างหน้า ห้า ครั้งนะคะเอานับพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้นวดถอยหลังอีก ห้า ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า คุณครูแพรหายเมื่อยขาหรือยังคะ
เอ๊ะคุณครูแพรยังไม่หายเมื่อยขาเลยค่ะเด็กๆก็ยังไม่หายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำกันอีกรอบนึงดีไหมคะ
ดีค่ะ อ่ะ นวดไปข้างหน้าก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ นวดถอยหลังอีก ห้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอ้โหเก่งกันมากๆเลยค่ะขาหายเมื่อยแล้วแต่ว่าแขนยังเมื่อยอยู่เลยค่ะทำอย่างไรดีคะ
อ๋อ เรามานวดแขนกันก่อนนะคะ อ่ะ เด็กๆ ชูแขนข้างไหนดีคุณครูแพร
อ่ะชูแขนข้างซ้ายของตนเองเลยค่ะ ซ้ายของตนเองนะคะ
อ่า อ่าคุณครูปลายทางนะคะช่วยสังเกตเด็กๆด้วยนะคะว่า เด็กๆสามารถปฏิบัติกิจกรรมตามคุณครูแพรและคุณครูแพรวได้หรือไม่นะคะ เอาละค่ะคุณครูแพรเราจะนวดไปข้างหน้าห้าครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้นวดถอยหลังอีกห้าครั้งนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โหข้างนี้หายเมื่อยเลยค่ะคุณครูแพร
อ่า ต่อไปอีกข้างหนึ่งยังเมื่อยอยู่เลยค่ะ
อ่ะ ดีมากค่ะอ่ะยื่นออกมาเลยนะนวดไปข้างหน้าห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นวดถอยหลังอีกห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้โห หายเมื่อยหรือยังคะคุณครูแพร
เด็กๆบอกว่าหายเมื่อยแล้วค่ะ
อ่าดังนั้นเรา นั่งให้สบายนะคะเพื่อว่าเราจะได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อของเราเนาะใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
อ่าเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะเด็กๆนะคะจะได้ ได้อะไรบ้างนะคะคุณครูแพร
ได้อ่ะฝึกในเรื่องของกล้ามเนื้อนะคะ ทั้งมัดใหญ่แล้วก็มัดเล็กเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือเด็กๆได้ฝึกในเรื่องของจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ในการคิดท่าทางต่างๆนะคะ เพื่อที่จะเคลื่อนไหวด้วยค่ะ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปนะคะคุณครูแพรวจะยังไม่บอกนะว่าเป็นกิจกรรมอะไรแต่รับรองว่าสนุกแน่นอนเลยค่ะ
อ่าแต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆเนี่ยไปเข้าห้องน้ำดื่มน้ำล้างมือนะคะ ให้เรียบร้อย อย่าลืมที่สำคัญเลย ใส่แมสด้วยนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างด้วยค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาพบกันค่ะ